สวัสดีครั
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาเด้อค่ะมื้อนี้แบบว่า
บ
มาคำหมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าวุ่นวายนำการแพ็คของส่งของเตรียมของเด้อพี่น้องมื้อนี้พาเพจมิวสิกเพิ่นมากินส้มตำคือเก่าจ้าแต่ว่ามื้อนี้หลาเฮ็ดอ่าปีกไก่ทอดนะคะแล้วก็มีหมูกรอบนิดนึงนะคะนี่พี่น้องหลายอยากกินหน่อไม้นะคะพี่น้องจ๋าตำนัวๆแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อ่ะป้าข้าวเหนียว เอาอีกไหม
เอาอีกเอาอีกจะได้ไม่ต้องแคะหลายที
อ่ะเท่านี้แหละ
ว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน
ซ้ำนี่ละโอ้ยแมงเกี้ยว ไอ้วัวเกี้ยวอะกวนไง
แม่ม่านหิวข้าวแห้งพี่น้อง บ่ได้ตำให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อืม
เย็น
อืม
เจี๊ยบ อืม
อืม แซ่บ อืม ขึ้นยังบอกกับเตาหุ้มพี่น้อง
อืม
หน่อไม้อ่อนนะ
อืม อันนี้จะอร่อย
อันนี้หนูต้มแล้วหนูต้มสามน้ำ
อืม
อืม
ไม่งั้นก็จะไม่อยากกินกันตา
หวาน แซ่บพี่น้องเอาใหม่
อืม อร่อยเหรอ หน่อไม้รสจัดพอดีอ่ะ
กินกับป่นกับแซ่บ อืม ปลาแดกไหมมันนวดค่ะ
อืม อร่อย
แซ่บ
อืม
แมงวันตัวนี้น่า
เออตัวเดียวนี่ไหม
น่าน่ารำคาญมาก
อ้วนอ้วนประสาทอยู่ได้
ก้อยพี่น้อง อืม แบบ แบบแห้ง จะเริ่มอาหารพี่น้องมันเข้ากันมากเลยเนี่ย ครกนี้นะคะนี่นะคะอยากตำด้วยน้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะสูตรแซ่บนัวจบในขวดเดียวมือใหม่ฝึกตำนะคะพี่น้องจ๋า โปรโมชั่นนี้นะคะเหลืออยู่ หนึ่งพัน ขวดสุดท้ายเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อซื้อสามขวดแถมหนึ่งขวดโอนจ่ายเพียงสองร้อยหกสิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ หน่อไม้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นหน่อไม้เลี้ยงสามฤดูนะคะ พี่น้องจ๋าหน่อไม้อ่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋าซื้อสามแพ็คนะคะสองร้อยบาทจัดส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อสำหรับท่านที่โอนเงินเท่านั้นนะคะหน่อไม้นี่พี่น้องจะเอามาต้มกินอ่ากับพวกป่นพวกตำบักหุ่งก็ได้เด้อค่ะพี่น้องหรือจะเอาไปตำก็ได้นะคะ เอาไปเฮ็ดซุปหน่อไม้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บเอาไปแกงก็แซ่บเด้อค่ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อจ้าเด้อฝนตกพี่น้องปลาแดกกับตำไม่ยากหรอกค่ะปลาร้าน่ะส้มตำอ่ะตำมาเป็นกระตำแซ่บมื้ออื่นเลขออกหวยออกพี่น้อง
อืม
เลขตัวไหนกันเนาะ
ยังไม่ได้รู้เลย
อืมวันที่หนึ่งหวยออกเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องเล่นพ่อหอมปากหอมคอเด้ออืมหน่อไม้อร่อยอ่ะ
อืม
อืมเออเออเนาะอืมอืมวันนี้หนูตำเผ็ดอยู่นะไม่ได้ตำเผ็ดอยู่พี่น้องมาพี่น้องอายลูกอาย
นักนักเลงเยอะ
พี่อายบ่ฟังหรอพี่น้องอืมคุณน่ะคุณน่ะ
มีกองกำลังเสริมในบ้าน
อยากเลี้ยงหมาพี่น้อง
จากเลงฮะนักเลงนะเดี๋ยวนึง
ลูกคือเฮียนดกคัก อืมเดี๋ยวออกมา
อืม
อืม แซ่บ
คำเติบเติบ
เอาเขาจำทั้งแซ่บ
อืม
หนูรู้แล้วเราลืมอะไร
อืม อืม
ลืมมาพัดลมมา
อืม
เหงื่อนึกออก อืม เรามันค่อยแซ่บ <laughs> ป้าจะซื้อเลขอะไร
เราซื้อป้ายประมูล
อืม
โต๊ะแท็กซี่อะประมูลเสียเบี้ยมาเรียนก่อน ไป โอ้ยเป้งก็ตีนี่ รุดเบียร์ประมูล <laughs> ต่อไปประมูลป้ายรถมา โต๊ะแท็กซี่ด่ะ
อืมท้องขอห้อง
อืม บินอยู่เหรอ
สวย
อืม
ทำไม หาดูดูนี่ เพิ่นเอาจานอ่อนๆเนาะ
ใช่มัน มันนุ่มๆนะ อร่อยดี
เดี๋ยวมาแล้วก็เอามาต้ม ต้มน้ำออกจาก สองสามน้ำผู้ใดมักผมอำลำพอดีพอดีกับต้มน้ำเดียว ผู้ใดมักจืดเลยกะ สองน้ำ
อืม มันส้มตำอร่อยป่ะ
อืมเอาทุกมือขอตำมาแซ่บแต่
อืมอร่อย ร่วมเผ็ดจริงเหรอ
เผ็ดขึ้นแหละข่อยเผ็ดขึ้นอยู่ในมื้อนี้ข่อยตำเผ็ดกว่าทุกมื้อ อืม มันน่าหนูเดี๋ยว เหงื่อแตก มันค่อยแซ่บ อืม
ไปจ้องกล้องกลางพ้นกันเลย ลูกกาสือกล้องคนร่องตัวหลับไส้กันนะครับ จะได้ถึงไวๆ
ไว้ กินน้ำแค่เปล่าก็ อร่อย
อยู่ก้านเล็กๆ
มันเคลื่อนวันแหนงมัน มีทั้งแหนงมีทั้งนอ
อร่อย
อืม พูดอะ
เอาด้วยเขาแล้ว
อืม
เออ
ใครลูกหมดเด้อพี่น้องเด้อ ใครลูกหมดละ ความช่วงอยู่ที่น่าจะวันจันทร์พี่น้องไปให้เพิ่นขอมากันไปฮับเอาเพิ่น มาจากไหนนะเวียดนาม
มาจากเวียดนาม
อืมแล่นเขาใส่
มาเข้าสวนนเกต
อืม
ลาว
นั่นแหละพี่น้อง
แล้วเข้าไทย
ลาไปรับเอาของแท้เด้พี่น้อง
มาจากนู่นเลย
รับเอาและลาก็ต้องเอามา เก็บใส่ตู้เย็นให้พี่น้อง บ่ให้มันบ่ให้มันเกินระยะ
มีตู้เก็บให้อย่างดี
อืม รอบที่สองนี่พี่น้องเพิ่นได้ไข่งามคัก
เบ้
อืม
โอ้โห มันมีแต่เครื่องไหม โอ้โห
จำน้ำเอาแบบ
เกลียไปปุ๊บโอ้โหแดงๆทั้งนั้นเลยโอ้โห <laughs> เอาออกไปแล้วแดงๆอ่ะ
หนูตัดใส่เอา พริกแห้งอ่ะหนูไม่ได้ตำใส่เพราะว่า ตำใส่มันเผ็ดหลาย
ตำไส้ลงไปไม่ต้องกินรับรองเผ็ด
อืม อืม ก็จะโบกกัน แซ่บ อืม มันมีใครตำบักหุ่งแซ่บอีหลีว่ะ
เออ ใช่ไหม
อืม
เอารถนี้นะเอารถนี้วันหลังเอารถนี้
ไม่แม่นแบบหิวข้าวจีว่ะ
โอ้โหต่อน้อง เออ
จำน้ำกัน ผักไม่ต้อง
ไอ้ยะ คอตะโบ อ่า มันซ่อนอยู่
ใช่
อืม มะนาวหอมๆนะ
อืมแซ่บหลาย เหงื่อแตกเหงื่อแตกพี่น้องเลย
อืม เลอะเทอะมันแหละ
ฝนตกมันก็เย็นขึ้นอยู่แต่เย็นแบบเอาๆนะอ้วนนะ
เออ ลิ้นมันไม่มีลม
เอาไหม นั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ล่ะกับเพจมิวสิกก็มากิน ข้าวแซ่บๆเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่ากินแล้วมันเจริญอาหารนะคะพี่น้องจ๋ามันกินแล้วมันแซ่บเด้อพี่น้องเอาฝากไว้อีกรอบแล้วกันค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับใครที่ อยากจะตำส้มตำกินเองนะคะแล้วก็มองหาปลาร้าที่รสชาติอร่อยแซ่บนัวนะคะเข้มข้นนะไม่คาวด้วยพี่น้องเด้อโปรโมชั่นพิเศษนะคะปลาร้าอิหล่าพากินซื้อสามขวดแถมหนึ่งขวดโอนจ่ายเพียงสองร้อยหกสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนโปรนี้เหลือ หนึ่งพัน ขวดเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ หน่อไม้เลี้ยงที่หลากินไปเบิดเนี่ยพี่น้องจ๋านี่ เห็นไหมคะ หนึ่งแพ็คนะคะแซ่บพี่น้องสามแพ็คนะคะสามแพ็คสองร้อยบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินด้วยพี่น้องเด้อเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วเอาไปซุปหน่อไม้ก็ได้เอาไปอ่า
อ่อนๆ
แกงกระแซบเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า